ได้ครับได้ได้
เอ่อกดเพจดาวทับ จี โอ วี ค่ะ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราจะประกาศได้เลยค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวมาตรการจะกลับไปเป็นแบบเดิมถ้าเหลือแค่ไอดอนครับ นอกเหนือพื้นที่เราจะใช้อาวุธเหมือนแก๊งทุกอย่างครับ
เออยิงได้หน่อย ยิงได้นะครับแต่อย่ายิงเพื่อนเรา
เอาเอา taser ไปเผื่อด้วยนะคะ
อืม
ใช้ได้ครับกระบองใช้ได้ครับ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวถ้าสามสิบนาทีนี้เขาไม่ติดต่อมาก็ เปิดปฏิบัติการได้เลยครับ
ได้ครับ อ่ะตามนั้นนะ เราประกาศไปแล้วนะครับสามสิบนาทีแก๊งนอกรีด
อืมมีอะไรบ้างนี้ที่นี่
ได้หมดเลยครับ คุณตำรวจอยู่ที่นี่ระวังระวังครับ ไปแล้วครับ อ๋ออีกเรื่องนะครับตำรวจ นอกเหนือพื้นที่ยังไงก็แล้วแต่ท่านผมนี่นะครับ TC ครับกฎหมาย แต่ที่มี
มาคุยนี่ดิ อะไร
หืม สวัสดีครับอะไรนะครับ
ฮะ ฮะไม่ใช่
ไอพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนโมครับ
โอเคครับ พี่ไปทักใครอะพี่ไปทัก
ขอโทษครับ
เฮ้ยขอขอโทษครับพี่สาวหนูนึกว่าเป็น
ขอโทษครับ
เพื่อน
ไม่เป็นไรครับ โอ้โห วิมีทางเข้าด้วยเหรอ อ้าว เข้าไงนี่
เออ เออ
โอ้
รายงานข่าวเลยครับ อะไรครับ
พอดีว่าเจอเนี่ยครับลองเช็คหน่อยว่าใช่กลุ่มพวกเขาหรือเปล่า
ไอ้พวกเรามานี่หน่อยพวกเรามานี่หน่อย
อันนี้เราประกาศไปแล้วใช่ไหมครับ
มาข้างทีซีหน่อยใช่
ว่าเข้าพื้นที่ก็
ถูกต้องครับประกาศเรียบร้อยแล้วครับ
มีโอกาส เสี่ยง
อย่าลืมนะใครเข้ามาในพื้นที่โดยไม่แสดงตัวตนชัดเจน ยิงก่อนถามครับ ยืนให้เขา
เราแล้วเดี๋ยวลองเอาขึ้นเขาขึ้นมาคุยก็ได้นะครับ
ชุบเขาขึ้นมา
ถ้าไม่ใช่ก็
ทราบ
ไม่ใช่ก็เอาไปขังสักสิบห้าทีครับในข้อหาที่ฝ่าฝืน
เราประกาศพื้นที่ไว้แล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเรา
อ้าว
ไปไหนแล้วเอ่ย
อ้าว เกิดโรงพยาบาลไหมอย่างเรา ตอนนั้นจะเกิดโรงพยาบาลค่ะ
อืม โอเคครับไม่เป็นไรก็ อาจจะ ผิดพลาดไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคุยกับเขาก่อนนึงนะ ไปไหนแล้วนะ นี่เหรอ เอาไปไหนแล้ว อ๋อนี่ไง ก็ฮัลโหลครับ เดี๋ยวผมว่าเราคุยกันหน่อยดีกว่าก่อนที่จะหมดเวลาที่เขาจะผมว่าเขาน่าจะไม่มานะครับถ้า ดูจากอาการ เดี๋ยวเรียกคนอีกคนหนึ่งครับ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวพี่โทรหาทีแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเรียกคนหนึ่งมาก็ได้ครับ ที่มาด้วยกันที่มารับผมอะ
เดี๋ยวแป๊บนะครับ
ได้ครับ
อ่ะว่าไงนะครับโทษทีครับ
เดี๋ยวตามไปคนหนึ่งมาก็ได้เดี๋ยวเราคุยกันนะเพราะว่าถ้าหมดเวลาปุ๊บเราได้ไปเลยไม่ต้องมานั่งไอ้นี่กันละ
ได้ครับ ชินชินมาหาพี่ข้างๆไปไปตามชินมาให้พี่หน่อย ไปตามชินให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ
คิด ไว้แบบไหนบ้างครับอยากทำแบบไหนบ้าง
คืออย่างนี้ครับมีการ คุยเบื้องต้นกับ ไอดอนที่ถูก
ครับ
แบล็คลิสต์ไปไม่ใช่ความบาดไปดีกว่า
ครับ
เขาบอกว่าบุคคลที่เขา เขาไม่สามารถ control คนพวกนั้นได้ แล้วเขาก็ไม่ได้เขาไม่รับผิดชอบชีวิตคนพวกนั้นด้วยครับดังนั้นก็ น่าจะพอรู้สถานการณ์ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้สั่ง แล้วเขาคิดว่าสิ่งที่
ไม่เป็นไรครับ
TC ทำมันไม่ถูกต้องซึ่ง อย่างที่บอกครับ
ก็จริงๆถ้าไม่ถูกต้องเราต้องเข้ามาเจรจาเข้ามาพูดคุยนะว่าเออเราเราสามารถที่จะจบกันได้ตรงไหนบ้างอันนี้คือ
ที่ ถูกต้องครับ
ถามก่อนครับว่าเขาเลือกแบบนี้เองใช่ไหมครับเราไม่ได้บังคับเขาใช่ไหมครับ
เราทำตามขั้นตอนปกติครับโดยการที่ประกาศเรียก ประกาศเรียกทุกอย่างเรียกแล้วให้มาคุยให้มาพูดคุย
ครับ
นะครับ คนที่ไม่เกี่ยวข้องให้มาพูดคุยคนไม่สนใจไม่เข้าใจอะไรให้ถาม เราเปิดโอกาสให้ถาม นะครับแต่เขาเลือกที่จะไม่ถามไม่พูดไม่คุย
ครับ
แล้วก็ ถึงเกิดเหตุการณ์นี้ก็บอกว่า ถามได้ครับถ้าเกิดว่าสุดท้ายถ้า TC ไม่มีคำอธิบายแล้วนู่นนี่นั่นก็ อย่างที่บอก TC เรามีมาตรการอยู่แล้วว่าเราผิดพลาดเราปรับปรุงเราแก้ไข เรามีหน้าที่ช่วยเหลือให้คำปรึกษาไม่ได้มีหน้าที่ควบคุมเขาขนาดนั้นแต่ถ้าสุดท้ายมันถ้ามันจำเป็นเราก็ต้องทำครับ
ครับ
แต่ณตอนนี้จากที่คุยเขาบอกว่าสิ่งที่ TC ทำไม่ถูก ก็จริง
แล้วสิ่งที่เขาทำมันถูกเหรอครับ
ๆก็นั่นแหละครับ ทุกอย่างที่ทำ TC พร้อมรับผลที่ตามมาเสมอเราทำเรามีและผล สิ่งที่เราต้องการจะเห็นสิ่งที่เราต้องการจะมองเพราะว่า จากที่เรารับ feedback จากทุกๆที่และและหลายๆแก๊งที่มาพูด เราถึงต้องทำอะไรแบบนี้ครับ เพียงแค่ว่า เรามานั่งมีให้คำอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเป็นไปทิศทางในการโดยแบบสวัสดิภาพหรือแบบปกติสุขมันไม่ใช่แล้วมันไม่ได้แล้ว
อืม
มันต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็ อยากได้เสือก็ต้องเอาลูกเสือมาครับ
อ๋อ ก็เดี๋ยวถ้างั้นคิดไว้แบบไหนบ้างครับหลังจากยี่สิบนาทีนี้มีมาตรการไหนบ้างเผื่อมาช่วยกันคิด
เราก็จะน่าจะบุกเลยครับ
แล้วจะทำไงต่อครับ
ก็จนกว่า แก๊ง ที่ไปช่วยเหลือเขาครับ จะปล่อยให้ไอดอนอยู่คนเดียว หรือแม้แต่ถ้าไอดอนเองมีความคิดที่จะเปลี่ยนใจ อยากเจรจาก็ยินดีครับ เราเปิดโอกาสให้ทุกคนอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ก็เหลืออีกสิบห้านาทีนะครับของเขา
ถูกต้องครับ แล้ว มีความคิดเห็นยังไงแล้วก็มีมาตรการเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ก็ที่ผมคิดไว้เอาแบบไม่ต้อง วุ่นวายมากก็ ให้ TC เราพยายามแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนว่าคนไหนจะเป็นคน เอาเขาไปขังไว้ที่สักที่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยว คิดว่าน่าจะต้องเราสามารถ คุยกับหน่วยงานอะไรได้บ้างไหมครับช่วงนี้
อืมตอนนี้น่าจะได้แค่ตำรวจเพราะที่คุยกับตำรวจเบื้องต้นแบบว่า ให้เขาทำตามกฎหมายครับเขามีกฎหมายก็ยึดตามกฎหมายครับไม่ต้องสนใจว่าใครเป็นใครเพราะเราบอกไปแล้วว่าเราคือแก๊ง ถ้าเราทำผิดกฎหมายก็จับตามนั้นนะครับ
อืม
ส่วนตำตำรวจนี่น่าจะไม่ยากแต่หลักๆน่าจะเป็นหมอมากกว่าครับตอนนี้ที่เขารู้สึกว่าใช่ไหมเขาโดนอะไรมา
ครับเขาโดนอะไรครับ
มีใครรู้สถานการณ์ไหมครับล่าสุดของหมอ
หมอ หมอน่าจะไม่เข้าแล้วครับตอนนี้
อืมน่าจะเพราะเหตุผล ที่ว่า มีอาจจะมีอาจจะมีจากฝั่ง TC ด้วยละมั้งหรือหรืออะไรก็แต่หลักๆไม่ขอพูดถึงแล้วกันแต่ว่า น่าจะเป็นโถมเขาเยอะเกินไปครับจนรู้สึกว่า
งั้นถ้าเรา อยาก ให้เขากลับมาไหมครับ
อ่ะแน่นอนอยู่แล้วครับเราพร้อมสนับสนุน การทำงานทุกอย่างของหมอและตำรวจอยู่แล้วครับเพราะ
ถ้างั้นเราก็ต้อง protect หมอครับ ถ้ามีปัญหากับเราก็ทำตามหน้าที่แต่ว่าถ้าเขาโดนใครทำร้ายเราก็จะ protect หรือว่าถ้าเขาโดนใครมา ขึ้นเสียง โดยใช้คำพูดคำจาที่ไม่ไม่ดีกับหมอกับแพทย์อะไรเงี้ย เขาไม่มีสามัญสำนึกในการคิดกันเลยครับว่า สิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดคือการไปทำร้ายหมอหรือว่าไป
ถูกต้องครับ
เหยียบในพื้นที่โรงพยาบาลอะ
เพราะว่า ส่วนตัวเชื่อว่าหน่วยงาน เขามีจิตสำนึกปิดจิตใต้สำนึกที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้วสุดท้ายถ้าเขาทำผิด เราเชื่อว่าเขาก็ ผิดพลาดปรับปรุงแก้ไขอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าจะฟังกันหรือเปล่าหลักๆชอบใช้อารมณ์คุยมากกว่าครับเท่าที่ดูใช่ไหมครับ มันเลยออกมาเป็นแบบนี้
อืม ก็เราก็จับเอ่อ เราต้องเอาผู้นำเขามาให้ได้ครับแค่นั้นก็จบเลย
เบื้องต้นพอจะติดต่อผู้นำได้ครับ อยู่ที่ว่าเขาจะเจรจาหรือเปล่าเดี๋ยวจะให้ติดต่อไหมครับ
ลองโทร เจรจาดูก็ได้ครับเราไม่มี อะไรต้องกังวลอยู่แล้ว
ได้ครับ
ให้เขามาดีๆครับถ้าเราเชิญแล้วเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรครับเอาที่เขาสะดวก
เจส สะดวกหาสถานที่เราคุยกันหน่อยไหม ไปที่สุสานขอแค่เจสมากับอีกคนก็ได้ถ้าไม่ไว้ใจ พี่จะไปแค่สามคนเท่านั้น มารับประกันว่าไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น ที่สุสานนะ
สี่พี่มีคนขับรถด้วย
โอเค เขาต้องการจะคุยแล้วก็เจรจาครับเขาบอกว่าขอไปที่สุสาน
ได้ครับเดี๋ยวเราไปที่สุสานกัน
ได้ครับ ไป
ก็เดี๋ยวฟังผมก่อนนะครับก่อนที่เราจะไป
ครับ
เรา เดี๋ยวเราผมพูดตรงนั้นก็ได้ครับ
ได้ครับ
นี่ไงเดอะบอสมาเต็ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนเก็บอาวุธได้เหรอ
เดี๋ยวเบิกรถเราจะไปสุสานที่เหลืออยู่ที่นี่นะครับพี่จะไปสุสาน
เอาหน่อยครับเขาด่าทีซีครับ
ยิงให้หมดนะเมื่อกี้เขาพูดอะไร เขาด่าอยู่ทำไมเมื่อกี้
ไปเอาตัวเข้ามา TC หมดเลยครับบอกบอกเอาเอาเอาเข้ามา TC หมดเลยครับ
ฟังเอาตัวเข้ามา TC ให้หมดเอาตัวเข้ามา TC ให้หมด
เราไม่ต้องให้ออกไปนะครับ
ยิงให้หมด มาไม่ควรมีปากเสียงอะไรครับยิงให้หมด
ที่มือโดนแม่คุ้ม
อ่ะถ้าอยู่ไหนแป๊บนึงนะนี่ค่ะ
ไอ้เฮียนี่เลย
เชิญขึ้นคันนี้เลยครับ
มีหมอไหมครับเราคุยกับหมอได้ไหมครับเราคุยกับหมอกันไหมครับ
หมอ
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอเดี๋ยวขอรบกวนหน่อยนะครับขอรบกวนคุยด้วยหน่อยเดี๋ยวคุณหมอรอที่นี่แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปก่อนครับเดี๋ยวเราไปนัดก่อน
หมอ
เดี๋ยวรีบกลับมาเดี๋ยวรีบกลับมา
รอนี่ หมอหมออย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ว่าไงครับ
เดี๋ยว
ทีหยุดยิงตำรวจหน่อยลง
ก็อย่างที่บอกครับ
สวนกันแล้วนะ
ทีซีทีซีไม่ต้องยิงตำรวจนะทีซีไม่ได้ยิงตำรวจนะ
เขามาคุ้มกันหมอ ตลอเขามาคุ้มกันหมอเฉยๆเขาไม่ได้มาทำอะไรครับ
โอเค
ทีซีก็จะคุ้มกันหมอเหมือนกันครับ
เขาเขามาคุ้มกันหมอเฉยๆครับเขามาคุ้มกันซีน
โอเคครับโอเคโอเคเดี๋ยวฝากดูแลคุณหมอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมา
ได้ครับ หมอเราแป๊บนึงหมอไปเข้าเวร
พี่กำลังไปนะรอแป๊บนึง
ตอนนี้มีหมอสอง
อืม